โอเคครับ วิดีโอนี้สอนเกี่ยวกับการลงของและมาถึงของจริงของ Hydra แล้วนะครับ ก่อนมาถึงอันนี้ทุกคนคง setting อะไรทุกอย่างกันมาเรียบร้อยแล้วนะอ่ะการลงของมี สอง วิธีคือลงทีละชิ้นและลงเป็น batch นะครับ เป็น batch คืออะไรคือลงเป็นล็อตลงทีหนึ่งห้าสิบ ชิ้น ร้อย ชิ้นอะไรก็ว่าไปนะฮะทีนี้วิดีโอนี้เอาลงทีละชิ้นก่อน ซึ่งก็คือ single item นะครับ กดได้เลยตรงนี้นะครับ ขายที่ไหนก็คือกดเลือกอันนั้น ขายที่ eBay ยู เอส ก็เลือก ยู เอส ยู เค ก็เลือก ยู เค นะครับ ช่องนี้ใส่ ASIN หรือ ยู อาร์ แอล ก็ได้นะครับ ยู อาร์ แอล คืออะไร สมมุติว่าเราลงของจาก eBay นะ ช่องข้างบนนี้ก็คือทั้งหมดนี้กดคลิก ดับเบิลคลิกเข้าไป หรือกดจะกดลากก็ได้นะครับ หรือจะกด Ctrl A เป็นการ select all ก็ได้นะครับ แล้วก็ copy มานะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ปึ๊บนะครับ หรือถ้าใครใช้เว็บอื่นนะครับ dropship จากเว็บอื่นก็คือทำวิธีเดียวกัน จะเป็น Wayfair จะเป็นอะไรก็ได้ที่มีเอาเขา support กว่าไอ้เกือบ สองร้อย เว็บเนี่ยนะ ก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่มาได้เลย หรือบางคนอาจจะถนัดเอา ASIN นะครับ ASIN คือตรงนี้นะครับ ผมเพิ่มทิปให้นิดนึง วิธีเอา ASIN ที่ถูกต้องจาก Amazon คือกดที่รูปจดหมายตรงนี้ครับ บางทีรูปจดหมายจะอยู่ตรงนี้ บางทีจะลงมาอยู่ใต้กล่องตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย มันจะขึ้นมา ซึ่ง ASIN ที่แท้จริงจะอยู่ตรงนี้ หลายๆคนจะเคยมีปัญหาว่า ASIN เนี่ยที่มี variable อย่างเช่นสินค้าที่มีสี มีไซส์ มี variable หลายอย่าง variation นะครับจะเอา ASIN มาผิดตัวว่าข้างบนเนี่ยมันจะไม่ตรงกับไอ้สีหรือ choice ที่ option ที่เราเลือก ทีนี้พอเราเลือกสีเลือกอะไรเสร็จแล้วเนี่ยให้มากดรูปจดหมาย แล้วก็กดเลือกแบบที่เมื่อกี้ทำให้ดู คุณจะได้ ASIN ที่แท้จริงมานะครับหลังจากนั้นก็มาใส่ในช่องนี้สมมตินี่ว่างอยู่อ่ะใส่ลงไปนะครับ แล้วกด add new item เข้าไปนะครับจะใช้เวลาสักประมาณ หนึ่ง วิปุ๊บ มันจะมาเป็นหน้านี้ อันนี้ผมขออนุญาตเป็นแท็บใหม่นะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมจะถ้ากดไปถึงจะมีข้อมูลส่วนตัวอยู่เยอะพอสมควร ขอข้ามมานี้เลยนะครับ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ อ่ะ เริ่มกันทีละอันนะครับ แน่นอนว่าของหลักๆ มันจะเป็นที่เรา setting ไว้อยู่แล้ว อย่างเช่น listing duration อันนี้จะเป็นตามเรา setting ไว้ condition อันนี้ก็คือแน่นอนนะครับว่า default ก็คือเป็น new เพราะทุกคนคงเป็น dropship กันหมด new ผมอธิบายให้ฟังทีละอันละกัน new with defect คืออะไร ก็คือเป็นของมีตำหนินะครับ ของที่เอามีตำหนิมาขายนะ manufacturer refurbish refurbish ก็คือของที่โรงงานก็เอากลับมาทำใหม่ให้นะครับ หรือ used ก็คือของมือสองนั่นเองของใช้แล้ว ส่วนใหญ่คงเป็น new ซึ่งก็คือค่า default ที่เขาเซตมาให้เลย อ่ะ อันนี้ของดี category primary category นะครับ Hydra เนี่ยจะเลือก category ที่เหมาะสมมาให้กับสินค้านั้นๆเลย โดยจะอ้างอิงจาก สินค้าและ title และก็หมวดหมู่ของสินค้าที่เราก๊อปมา นั่นก็คือจากซัพพลายเออร์ของเรานะฮะ ค่อนข้างจะแม่นยำมาก ๆ ทีเดียว ข้อนี้ดีมากนะครับ สังเกตว่าจากตรงนี้เขาก็จะเซตมาให้เลยว่า Camera Drone ซึ่งถ้าดูของเราก็คือใช่นะครับ มันคือ Camera Drone นะ ซึ่งยอดเยี่ยม เขาจะมักจะให้ choice มานะครับ บางทีก็ สอง อัน บางที ห้า อันก็มี เผื่อบางคนอาจจะว่าอยากจะเปลี่ยน category นะฮะ ก็เลือกได้ว่าชอบอันไหน สังเกตว่าพอเปลี่ยนปุ๊บเลขข้างบนก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อ่า อันนี้เป็น Camera Drone นะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้ choice พวกนี้เลยล่ะ คุณก็ไปหาเลขตรงนี้มาครับ จากเว็บ ผมแนะนำให้ไปเว็บนี้ก็ได้ isowhat นี่ครับ isowhat dot com วิธีใช้กดมาตรงนี้นะครับ eBay Category แล้วก็ของของคุณคืออะไรให้ใส่ มีวิธีหา สอง แบบเอาใหม่ ถ้าเอา keyword มาวางแล้วหาเลข หรือช่องนี้คือเอาเลขมาใส่แล้วหา keyword ก็คือจะสลับกันนะครับ อย่างอันนี้สมมุติว่าผมมองว่ามันคืออะไร มันเป็นโดรนใช่ไหมครับอืมสมมุติผมก๊อปคำว่าโดรนมา ช่องนี้ครับ search by keyword search for category number นะฮะ อันนี้ผมมี keyword ผมใส่เข้าไปเลยโดรนผมลองกด submit ปุ๊บ ให้มาเลยนี่ครับ ขึ้นตรงนี้เห็นไหมฮะ สะดวกง่ายดายนะครับ ผมก็เอาเลขนี้มาใส่ ผมก็เลือกเลือกเลือก category ที่มันถูกต้อง ก็คืออันนี้นะครับ double click แล้วกด copy ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดมาใส่ตรงนี้จะสังเกตว่าเป็นเลขเดียวกันอยู่แล้ว นี่คือข้อดีของ Hydra ความแม่นยำของมันค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ บอกกันว่าบางครั้งอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้ให้คะแนนกับความแม่นยำของ Category กับ Hydra ตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณ มีเวลาก็มากดเลือก category ที่ใส่ก็ได้ นะใส่เองแน่นอนแม่นยำที่สุด ถามว่า category ที่ถูกต้องอมีผลมากน้อยแค่ไหน มีผลแค่ในระดับหนึ่งครับ ไม่ได้เป็นตัวตัดสินในการขายได้อะไรสักเท่าไหร่ ซึ่ง ถ้าเดี๋ยว ผมจะมีวิดีโอเรื่อง อกลยุทธ์การขายอะไรสำคัญมาก อะไรสำคัญน้อย การดัน ranking อะไรพวกนี้อะไรสำคัญมากอะไรไม่จำเป็นต้องใช้ เดี๋ยวไปดูในนั้นเอาแล้วกันนะ อันนี้ขอเป็นเรื่องการลงของไปก่อน โอเค ทีนี้ก็ รู้เว็บรู้อะไรแล้วก็เอาไปใช้กันนะครับ อ่ะถัดมา ต่อที่อันถัดไปก็คือ weight อันนี้ก็คือสังเกตว่าข้อมูลเขาเติมมาให้เลย เพราะว่า Hydra จะดึงข้อมูลมาจาก Amazon หรือ Supplier ของคุณโดยอัตโนมัติ พวกนี้นี่คือผมยังไม่ได้ใส่อะไรเลย กดเข้าไปแค่เมื่อกี้แค่วางไอ้ <coughs> ลิงก์ ยู อาร์ แอล เข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้มาให้ทั้งหมดเติมมาให้อัตโนมัติ ซึ่งเราไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับ ช่องนี้สำหรับคนที่ setting ไว้แล้ว Global Shipping Program มีพูดไว้ในเรื่อง setting นะครับ ถ้าใช้ก็ yes ไม่ใช้ก็ no หรือปล่อยให้เป็นค่า default ตามเรา setting ไว้ก็คือไม่ต้องยุ่งอะไร ถ้า setting เราเป็น yes มันก็จะ yes ให้นะครับ shipping ก็คือตามเรา setting ทุกอย่าง description แน่นอนครับ มาโชว์ของกันหน่อยดีกว่าว่ามันดียังไง มาดูที่อย่าลืมนะครับ จะเปลี่ยนจากไอ้โค้ดหนังสืออ่านไม่ค่อยออกมาเป็นรูปภาพกด switch to editor ปุ๊บ สังเกตว่า title มาเรียบร้อย อันนี้คือ title อัตโนมัติที่เขาก๊อปมาให้เลยนะครับ รูปก๊อปมาให้นะ จัดเรียง ตรงนี้คือเขาจัดเรียง bullet point มาให้หมด สวยงามนะครับ ตามขนาดฟอนต์ ตามขนาด ลักษณะฟอนต์ที่เราเลือกไว้ใน setting เซตมาให้หมดนะครับ นี่ description ก็ก๊อปมาหมด แล้วก็ตามด้วย policy ของเราตามเซตไว้ อันนี้คือรูปแบบที่เราจะเห็นในหน้ามือถือ จะเป็นลักษณะ format นี้ แล้วถ้าหน้าคอมล่ะ กดตรงนี้ครับ full width view ดูแบบความกว้างเต็มจอปุ๊บ โอเค ก็จะเป็นรูปแบบนี้ นะครับ ก็สวยงาม ถ้าอยากปรับหน้าจอรู้สึกว่าตัวหนังสือเป็นพืชไม่สวยเลย อยากมาแก้ไขเลยตรงนี้ก็มาแก้เองได้ จะมาจัดหน้าจอ จะมาใส่ เปลี่ยนบรรทัด จะมาเลือกอะไรก็คือตามสบายนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่อยากทำตัวหนาตัวอะไร ก็คือกดแก้ที่ ข้างบนของเขาได้เลย ตรงนี้นะครับ กดได้หมด จัดหน้าจอจัดอะไรอันนี้เหมือนอทั่วไปนะครับ ตัวเอียง ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นกลางทำ bullet point อะไรอย่างเงี้ยผมทำให้ดูอยากใส่ bullet point เป็นหมายเลขก็ได้นะครับ ก็มาทำกันเอง แล้วแต่ความชอบ สำคัญมากไหมกับความเรียบร้อย description จะไปพูดให้ฟังในวิดีโอที่บอกเหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะทีนี้ก็ลงมาถึงเลย description เป็นเรื่องของ title title นี่คือ title อัตโนมัติที่โปรแกรมทำมาให้เลย หลักๆ แล้วจริงๆ ก็คือ copy มาจาก supplier ของคุณนั่นแหละ <coughs> ถ้ามันเกิน แปดสิบ มันจะตัดออกให้ เหลือแค่ไม่เกิน แปดสิบ นะครับ คุณอยากแก้ตรงนี้แก้ได้เลยนะ สังเกตว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือจะตรงกับใน description ข้างบนนี้นะครับ ถ้าสมมุติผมมาแก้ตรงนี้ปุ๊บผมตัดคำว่าเอาวงเล็บออกนะครับ แก้เสร็จแล้วให้กดนี้ด้วยนะครับ update in description ปุ๊บ เห็นไหมฮะ วงเล็บที่หายไป มันจะอัปเดตให้ด้วยนะสำหรับคนที่จะมาแก้อะไร แก้เสร็จปุ๊บก็อย่าลืมอัปเดตครับ <coughs> variation อันนี้ที่บอกไปว่าสำหรับสินค้าที่มี variation ใน supplier ของเราก็เลือกให้ถูกว่าเราจะลงตัวไหนนะครับ ถ้าไม่มี variation ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยทิ้งได้เลย ทีนี้เรื่องของราคาถ้าจำได้เนี่ยใน setting เนี่ย เราจะมีการลงสูตรไว้อยู่แล้ว ราคานี้คือราคาที่ใส่สูตรตามที่เราคำนวณไว้ ซึ่งสังเกตตรงนี้หกร้อยเก้าสิบเก้า ถูกไหมถ้าไปเข้าสูตรที่เราใส่ไว้ใน setting ของเรา มันออกมาเป็นนี้ครับ เก้าร้อยยี่สิบสามจุดห้าสาม อ่าโอเคนะครับถ้าเรารู้สึกว่าสินค้าชิ้นนี้เราอยากใส่สูตรโดยเฉพาะสูตรพิเศษของสินค้าชิ้นนี้ชิ้นเดียว ไม่อยากใช้สูตรที่ setting เอาไว้ใน setting ของ Hydra นะครับ ให้กดปุ่มนี้ overwrite overwrite เหมือนกับคำว่าเขียนทับนะครับอพอลงสินค้าชิ้นนี้ปุ๊บ กดไปปั๊บ มันจะขึ้นไอหน้าจอเดิมครับนะฮะก็คือไอสูตรที่เราลงไปเนี่ยว่าชิ้นนี้เราอยากลงราคาเป็นพิเศษแบบไหนก็กรอกไปเลยครับสมมุติว่าใน setting เราจะลงไว้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ชิ้นนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราทำการบ้านมาดีresearch มาดี มันต้องบวกกำไรเยอะหน่อยเราอาจจะลง ยี่สิบ อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณหรืออาจจะบอกว่าเอ้ยชิ้นนี้ต้องลงสินจาก สิบ ใน setting บอกอาจจะอาจจะกลัวว่าลูกสินค้าคู่แข่งเยอะ งั้นขอกำไรน้อยหน่อยเอาลงแค่ ห้า ก็ได้นะครับอ่ะ <coughs> ทีนี้กลับมาลงมาต่อนะครับ sales tax ทุกอย่างจะเป็นตามที่เราบอกที่เรา setting ไว้หมดแล้ว quantity ประเทศ location PayPal email address เขาจะดึงข้อมูลทุกอย่างมาจาก setting หมด ทีนี้ สาม อันนี้คืออะไร brand เอ็ม พี เอ็น แบรนด์คือยี่ห้อตรงตัวนะครับ เขาก็จะดึงมาให้ เอ็ม พี เอ็น ก็คือหมายเลขของสินค้าเราเหมือนคล้ายๆ อารมณ์ manufacturing หรือว่า model number พวกนั้นก็จะดึงมาให้ ยู พี ซี อันนี้คือหามาให้ด้วยเลยเรียบร้อยนะครับ สำหรับบางคนที่อยากเปลี่ยนเลขก็สามารถมากดตรงนี้ได้ ใช้ของที่ซื้อเอาไว้ อย่างของผมสังเกตผมไม่ได้ซื้อเอาไว้นะครับ ถ้าจะซื้อกด buy more ก็จะลิงก์เข้าไปที่ PayPal ให้ซื้อเลขมาเก็บไว้ได้ ซึ่งก็จะขึ้นตรงนี้ว่าซื้อมาแล้วมี available เท่าไหร่ ก็สามารถกด use ได้เลยนะฮะ ไอ เอส บี เอ็น อันนี้เป็นของหนังสือ คล้ายๆ ยู พี ซี อ่ะ แต่ว่าเป็นของหนังสือนะครับ ถ้าเป็นหมวดหนังสือมันก็จะขึ้น ไอ เอส บี เอ็น มาให้ ส่วน ยู พี ซี ก็อาจจะหายไป ถ้าสินค้านั้นไม่มี ยู พี ซี นะครับ dispatch time ก็คือตาม setting handling กี่วันรับคืนไหมรับคืนครับ return อันนี้ผมเซตไว้ สิบสี่ วันนะครับ paid by ใคร money back restocking fee ทีนี้กลับมาส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องรูปนะอันนี้จะเห็นว่าเขาจะมีก๊อปมาให้ทั้งหมดเนี่ยเก้ารูปนะครับ ผมไม่รู้ว่าบางทีก็มากน้อย อันนี้เนี่ยในหน้า Amazon มีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รูปเท่านั้นเอง แต่ว่าโปรแกรมดึงมาให้ เก้า รูป ผมก็ไม่รู้มันเอามาจากไหน ทีนี้เคยถามโปรแกรมเมอร์เขาบอกว่ามันก็คือ Amazon เนี่ยหลังร้านนะครับ มักจะมีข้อมูลที่เยอะกว่าหน้าร้าน ยกตัวอย่างก็คือเหมือนรูปอันนี้ หน้าร้านลงแค่ หก แต่หลังร้านมีรูปไว้ เก้า โปรแกรมจะดึงทั้งหมดที่เจอออกมาให้หมด นี่คือข้อดีนะครับ เลือกได้ ถ้าไม่อยากได้รูปที่เป็นรูป main เหมือนชาวบ้านเขา สังเกตว่ารูปแรกก็คือรูป main นะครับ จะไม่มีคำว่า set as main picture เพราะมันเป็น main picture อยู่แล้ว ส่วนอันอื่นจะมีหมดเลย set as main picture เห็นไหมครับ มีทุกอัน อยากได้รูปไหนกดรูปนั้น อย่างเช่นผมบอกอยากได้รูปนี้ปุ๊บ มันจะเด้งกลับมาอยู่อันหน้าแทน ไออันเมื่อกี้กลับไปอยู่รูปที่สองนะครับ ผมบอกอยากได้รูปนี้ รูปนี้ดูดี ดูเป็นชุดดี อ่า เอานี้ละกัน ปั๊บ ได้แล้วนะครับ ถัดมาถ้าคุณอยากเปลี่ยนชื่อรูปแน่นอน rename นะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าจะ rename ไปทำไม ก็คือเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับเพราะว่ามันมีผลต่อการดัน ranking eBay จะตรวจจับที่รูปไฟล์ว่าเป็นรูปที่ตรงกับมีชื่อที่ตรงกับเรียกว่า title หรือมีคน search หา อย่างเช่นอันนี้ผมอาจจะ rename เป็นนะครับนี่ก็คือมันเป็น title ที่เขาก๊อปมาจากไอ้ supplier Amazon ผมอาจจะบอกเป็น drone photo อะไรก็ได้ที่คุณอาจจะเป็นหาคำมาจาก Title Builder หรืออะไรพวกนั้นนะครับหนึ่งอ่ะอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็คือใช้เทคนิคเดียวกับการตั้ง title นะครับ จะลงสั้นยาวแค่ไหนก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน แล้วแต่เวลาที่จะใส่ลงไปนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นว่า image was rename เปลี่ยนรูปเรียบร้อยแล้วนะ กดโอเคได้ผ่านครับ แล้วก็ไล่เปลี่ยนทีละอันให้ตามแต่ชอบเลยนะครับ รูป หนึ่ง รูป สอง รูป สาม ก็เปลี่ยนไปนะโอเค จะลงรูปเพิ่มได้ไหมได้ครับ กดตรงนี้ครับ Upload New Picture eBay ให้ลงได้ สิบสอง รูปนะตรงนี้ก็คือคุณสามารถไปอัปโหลดทีหลังได้นะครับ อยากลงอะไรลงเลย ตรงนี้เป็นของเด็ดอีกอย่างหนึ่ง category specific นะครับ ก็คือในส่วนของที่ว่า item specific นั่นเอง แต่ทำไมตรงนี้เขียนว่าเป็น category specific มันคือข้อดีของ Hydra ตรงที่ว่า ถ้าของแต่ละ category เนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นไม่เหมือนกันนะ ถ้าสังเกตคนที่เคยลงของบ่อยๆ เนี่ย จะสังเกตว่าแต่ category มันจะมี specific ไม่เหมือนกัน ซึ่งแน่นอน อันนี้เนี่ยมันอยู่ในหมวดกล้องอยู่ในหมวดโดรนใช่ไหมครับ มันก็จะมีขึ้น specific ของมันอย่างเช่นว่า บินได้นานเท่าไหร่ใช่ไหมครับ กล้องมีฟีเจอร์ยังไงบ้างนะครับ ระยะควบคุมไกลไหม connect ด้วยอะไรอ่าถ้าเกิดคุณขายกระเป๋า มันก็คงเป็น specific มันก็คงจะเปลี่ยนเป็นวัสดุทำด้วยอะไรนะสายยาวแค่ไหน มีอะไรที่เป็นเฉพาะเจาะจงของหมวดนั้นๆ มันคือ category specific ใส่ได้ครับ ไปหาข้อมูลในหน้า listing ของคุณเอง แล้วคุณก็มาเติม ในช่อง ของคุณตรงนั้นเนี่ยครับ ลองหาข้อมูลในนี้ดูนั่งอ่านนั่งอะไรก็ได้นะครับ มีเวลาก็ทำ อันนี้จะเรียกว่าความสมบูรณ์ของ listing นะครับ specific มีผลในการที่ลูกค้าเวลา search ของของเนี่ย สมมุติเขา search ว่า flight time ห้า hour แล้วคุณดันใส่ตรงนี้ว่า ห้า hour ลูกค้าก็จะเห็นของคุณนะครับ เพิ่มในการดัน ranking ในการที่ listing ของคุณเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น มีข้อมูลครบถ้วนมากกว่า ของคุณได้ ranking ดีกว่าสำคัญมากน้อยแค่ไหนในระดับหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะพูดในวิดีโอให้ตามที่บอกวิดีโอม้วนเดิมนะครับ อ่ะทีนี้ก็ อยากเพิ่มได้ไหมเพิ่มได้ครับ add custom item specific สมมุติผมบอกว่า color ปั๊บ เห็นไหมฮะ มันจะมาโผล่อย่างนี้ ผมก็บอกว่า orange ก็ได้เหมือนกันนะ คุณจะใส่มากมายแค่ไหนอีกกี่สิบอันก็ได้นะครับ แล้วแต่ใจชอบเลย อันนี้ตามสบาย เสร็จปุ๊บกด list ครับ กดปั๊บ ผมกดให้ดูเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนมันจะเลยอีกหน้าหนึ่งกด save ไว้ได้นะครับ ถ้า save ฟอร์มนี้ไว้ก็เหมือนคล้ายๆ save template มันก็จะมาอยู่ในตรงนี้ วันหลังเราก็สามารถกดเลือกได้ แล้วก็กด retrieve คือเอามาใช้ ถ้าอันไหนไม่ใช้แล้วก็กดเลือกแล้วก็ delete ทิ้งได้เลย นะครับ โอ้โอเค อันนี้เป็น เนื่องจากของผมมันเป็นตัวที่ ทำไว้สำหรับ ทดลองนะครับ มาสอนก็เลยยังลงจริงไม่ได้ ทีนี้ผมจะทำให้ดูว่าถ้าเกิดลงไปแล้วเนี่ย มันจะมาโผล่ในนี้ครับ item list ก็คือ confirm ว่า list แล้ว เดี๋ยวผมกดให้ดู โอเค อย่างเงี้ยฮะ ก็คือพอลงไปปุ๊บ มันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้า error ก็จะบอกว่าทำไมลงไม่ได้ อย่างเช่นผมกดให้ดูนะครับ มีปัญหาอะไรก็จะขึ้นให้ดูนะครับ file ban ban คือ velo นั่นเองนะครับ ถ้าลงไปแล้วก็จะขึ้นหมายเลข eBay ขึ้นมาแล้วขึ้นว่า list listed คือลงแล้วนะ confirm นะครับ โอเค ก็คร่าวๆการลงข้อมูลการลงสินค้า หนึ่ง ชิ้นก็คือตามนี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ตามนี้ครับ ก็สำหรับการลงสินค้าทีละชิ้นจบแค่นี้ เดี๋ยววิดีโอหน้ามาเจอแบบลงเป็น batch กันนะครับ ขอบคุณครับ